โอเค สวัสดีสมาชิก Raygend ด้วยฮะ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามารับชมในครั้งแรกด้วยนะครับ วันนี้เว้ย ผมจะพาทุกคนไปผจญภัยกันในทะเลนะฮะ แล้วก็ตามหาความเป็นมาว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ ผมจะพาทุกคนไปหาความจริงไปพร้อมๆกันนะฮะ ไปดูกันเลยครับ จริงๆผมเองก็สงสัยมากเหมือนกันนะ แต่ว่า ดูไปพร้อมกันดีกว่า
<laughs>
<laughs>
เล่นใหม่เล่นใหม่
ไม่ต้องหรอก คิดว่าทุกคนจะเข้าใจ เราก็ไม่ได้เล่นกันมานานขนาดนั้นนะแล้วก็แค่พายเรือแล้วก็มาเจอเกาะแค่นั้นเอง
เออ ไปเจอเกาะแก้วพิสดาร
เดี๋ยวกูไปตามหาม้านิลมังกรเนี่ย
<coughs> เคยอ่านในพวกหนังสือวรรณคดีลำนำไหมบอกว่ามึงจะไปจับม้านิลมังกรเพราะว่านี่คือเกาะแก้วพิสดารหรือเหี้ยอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ
ทำไมครับทำไมครับขอไป
เคยอ่านในวรรณคดีลำนำใช่ไหมมันจะมีบทหนึ่งที่มันเกี่ยวกับว่าสุดสาครปล้ำปลาในวารีอะเคยได้ยินไหม
<laughs> ปล้ำปลาในวารี
เอาจริงๆไอ้เหี้ยเห็นกระเจียวสุดสาครเลยไอ้สัตว์มึงไปเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำกูจำได้มาตลอด12
<laughs>
ปีที่ผ่านมานี้
เดี๋ยวถ้ากูเจอนะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปไปให้
จริงๆไอ้เหี้ยว่ายน้ำปล้ำปลาในวารีไอ้เหี้ยประมาณนี้แหละไอ้เหี้ยกูจำได้
มึงไปดูเวอร์ชันไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์หนังโป๊สุดสาครไม่มีไอ้เหี้ย เวอร์ชันเหี้ย จริงๆมันมีจริงๆไอ้เหี้ย มึงต้องไปหา
มันหลอกกูปะเนี่ย
ไม่ได้ว่าไปหาดูกูแค่แบบเหี้ย พิมพ์ไปใน Google เลยเหี้ยกระเจียวสุดสาคร <laughs> กูว่าเจอ
ไอ้สัตว์ได้กูยิ่งเชื่อคนง่ายอยู่
เอ้ยกูพูดจริงๆไอ้เหี้ย
เอาล่ะ
มันเหมือนด้วยว่าเอ้ยมันปล้ำปลาหรือว่ามันปล้ำมานี่มังกรนะกูจำไม่ได้ เฮ้ยแต่จำได้ว่ามันมีรูปหนึ่งอ่ะที่มันมีกระเจียวสุดสาคร <laughs> โฟกัสเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ทุเรศชิบหาย
<laughs> ไม่ มันเห็นอะไอ้เหี้ยแล้วมึงเข้าใจไหมว่าตอนนั้นอะเด็กประถมไอ้เหี้ยมันหวือหวาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หนังสือเรียนเด็กมีกระเจียวได้ยังไงไอ้เหี้ยใครก็ตกใจไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แต่ได้ ฮึบ เราต้องเก็บสาหร่ายเลยป่ะ
เก็บไว้ก็ดี แต่ตอนนี้เราไม่มีแซนไม่มีทรายกับนั่นเลยวะ
เออเพราะว่า
ป้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะดีกว่าเกาะนี้แม่งจนวะ
กูมีทราย4 K2
กูมีทราย2เคไม่มี แต่กูได้นั่นมาอันหนึ่งละ
โอเค
เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ไอเนี่ย
จริงๆอยากจะ แบบ
ปั้มม้านิลมังกร
ไปฟาร์มสัก
อ๋อ
ฟาร์มทำเหี้ย
โอเค
กูอยากจะแบบเก็บ scrap ไว้ได้เยอะกว่านี้นะแต่แบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาเกาะใหม่ก็ได้
กูมี6อันเนี่ยกูมี6อันกูมี6อันก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ย นั่นใช่สิ่งที่กูคิดหรือเปล่า
สี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่แน่นอน ไหมครับ
มันมีไหม Roblox Raft
เออกลัวไปนไปได้ Roblox มันเป็นเกมที่มีทุกเกมอยู่ใน มอคโคนา3 in 1เออ มึงจงใจพายให้กูเกี่ยวไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ย
เกี่ยวอะไรกับกู
<laughs> มึงอะแกล้งกูอะแบบ
เอาล่ะเลเรายังไม่มีนั่นเลยนะเสบียง
ยังไง แตงโม
กินโชว์
เอากินแก้หิวก่อน เปิดคบเพลิงได้ยัง
ไม่มีนะ
เบิกคบเพลิง ขอเบิก
ทำเตียงทำเตียงทำเตียง
หายกูดิ
ไม่มี มีใบไม้สัก10 อันไหมใบปาล์มอยากได้สัก20 อันเลยทำ2 เตียง
เออกลัวไปคราฟเชือกหมดแล้ว ทำไมเรานอนเตียงเดียวกันไม่ได้ล่ะรังเกียจเหรอ
ทำดี เออ เป็นเรื่องจริงแม่งนอนแพก็ได้นะเอาจริงไม่ต้องใช้เตียงเลย
รักษาน้ำใจหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
มันไม่สบายไงคือก่อนหน้านี้พวกเราเป็นแบบนักธุรกิจมาก่อน
ใช่เหรอวะนั่นมัน Stranded Deep ปะ
อ่ะ <laughs> ดี เออนั่นแหละไอ้เหี้ยเราเป็น <laughs> สรุปเราเป็นเออเราเป็นอะไรสักอย่างแหละไอ้เหี้ยเรามี civilization นะเว้ยเข้าใจคำนี้ไหม civilization มันหมายถึงแบบอารยธรรม เราเป็นคนที่มีอารยธรรมไอ้เหี้ยการ <laughs> เหี้ยการที่คนเราที่แบบเคยนอนเตียงแล้วอยู่ๆจะมานอนบนแบบว่าบนพื้นไม้เลยไอ้เหี้ยมันเป็นไปไม่ได้เว้ย
<laughs>
แต่
อ๋อ
มันก็เป็นไปได้แหละไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะเออ กระแดะไอ้เหี้ยตัวละครเออ หน้าตาแม่งก็ไม่น่านอนแบบไกลจากสะพานลอยเท่าไหร่เลยเหี้ยแม่งยังไงนี่เรื่องมากอีกที่อยากนอนเตียงเลยนะ เฮ้ยกาก
<laughs>
<laughs>
ไอ้เชี่ยแม่งเดินเก็บเลยโคตรเหี้ย พยายามเก็บพลาสติกเยอะๆนะพลาสติกนี่ต้องการเยอะมาก
โอ้พลาสติก พลาสติกไม่พอ ใช่เราต้องใช้ขยายเรือใช้ทำอะไรอีกเยอะแยะเลย
อืมเราต้องทำเตาหลอมไว้เยอะๆอีกเดี๋ยวเวลาแบบสร้างแพมาใช่ไหมเราจะได้ทำเป็นแพเหล็ก
เกมนี้มันยังขาดพวกชุดเกราะนะไอ้เหี้ย แบบ
ก็ขาดปืนมา
เออ จริงนะ จากที่เราเคยไปเล่นๆมามันน่าจะทำได้นะ
ถ้ามันมีปืนนะ
มันก็ต้องการดินปืนต้องการอะไรเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มพวกอะไรอะค้างคาวมาว่าพวกมูลค้างคาวใช่ไหมที่เขาใช้ทำเป็นดินปืนอะ ไม่รู้อีกไอ้เหี้ย
มันมีไอ้นั่นอยู่นะของเกมนี้มันก็มีดินปืนอยู่แล้วนี่จากปลาปลากระเป้าอ่ะ เมื่อไหร่จะเจอเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยถังขอ
เอาไป นั่นน่ะอีกอันนึงอ่ะเอาดิ
ไม่เอาไอ้เหี้ยอยากได้เอาไปเลย
<laughs> ได้เลย เฮ้ย
เฮ้ยไมโครเวฟได้แล้ว <laughs> จุดตั้งต้น
ไมโครเวฟ ตอนนี้เหลือแค่เราตากผ้า
จุดตั้งต้นของ CP
เราจะต้องหาวิธีกลับไปตากผ้าที่บ้านใช่ไหมเราก็เลยต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยัดแค่โดนหลบได้กันวะน่ะ
เฮ้ยโจโจ Ultra Instinct
ระหว่างรอกูลงมาเล่นกับฉลามเฮ้ย เดี๋ยวนะนั่นใช่เกาะไหม
ว่ายน้ำปลาปลาในวารีอะ
ขวามือ ยังไม่จบอีกเหรอ
พอพูดถึงปุ๊บไอ้เหี้ยคือภาพมันลอยมาเลยเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูใส่ Google แป๊บเฮ้ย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  ว่าต้องเจอแน่ๆเลย หนังสือวรรณคดีลำนำบทสุดสาคร <laughs> โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังไอ้สัสมีก็มีไม่มีก็ไม่มี เฮ้ยมันปลาติดเพื่อนได้ด้วยเฮ้ยเนี่ยได้มาแล้วที่ทำปลาเค็ม
เฮ้ยนี่ไงตามหลักผ้า
ข้างหน้านั่นน่ะเกาะ
เฮ้ยเราจะเข้าเกาะนั้นยังไงดีวะ ทำที่พายได้ไหม
ก็ได้อะแต่ กูว่า ใบเรือมันจะมั่นคงกว่านะ
ใบไม้กูมี
เอาที่พายก่อนก็ได้อะ
ใบไม้10 อันมีแต่ที่พายก่อนดีกว่าเดี๋ยวอันนั้นเราค่อยว่ากัน เฮ้ยโทษที
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูไม่ถือสาหรอก <laughs> กูถือสาก
<laughs> ใจร่มๆนะใจร่มๆหรือระยะนี้ไปถึงวะมึงคำนวณดิ ทำแบบที่มึงเคยทำ
ที่วัดตู้เข้ามุมอะนะ
<laughs>
เนี่ยมึงดูตรงจอนะอ่ะมึงทำตามกูนะมึงเห็นมุมของไม้ไหมมุมของเรือกับนิ้วชี้กับเกาะมึงเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะแตะมุมเรือแล้วเอานิ้วชี้แตะไปที่เกาะไอ้เหี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ระยะมันประมาณนี้เว้ยไอ้เหี้ยดูจากแรงลมแล้วไอ้เหี้ยมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไปถึง
อ่า
ทำตามปะเนี่ย
ไม่ทำ <laughs> กูพายดีกว่า <laughs>
<laughs> พอเราแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เล่นเป็นแล้วอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะนะ
เดี๋ยวลองแบบพายเข้าแบบเข้าซ่องมันดูดิเข้าซ่อง <laughs>
ฮะ เฮ้ย ชอบเอาเลย
เข้าซอกเข้าซอกเข้ามุม
แล้วมันจะบั๊กเหรอ
เผื่อเราจะไม่ต้องใช้ไง มันเปลือง เออได้ว่ะ
ไอ้อ้ามกูไอ้นี่ว่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ถือสมอเรือค้างไว้แล้วมันปล่อยไม่ได้ กูทิ้งสมอเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดท้ายก็เสียอยู่ดี เสียสมองอยู่ดี
สมอ
เราเสียสมองไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีแต่แรก
<laughs> จะเล่นเกมนี้แบบสมมติว่าไหนเราไม่ได้ถ่ายเราต้องแบบไปนั่งไอ้นี่ใหม่อะไปนั่งฟาร์มอะ
วันไหนไม่ได้ถ่ายแสดงว่าวันนั้นท้องผูก อ้าว เงียบทำเหี้ย <laughs> เงียบหาพ่อ <laughs> กวนตีนเนี่ย
<laughs> อัปเดตดิอัปเดตได้อะไรบ้าง
เออตอนนี้ก็ได้พวกทรายพวกเคลอะไรมาเยอะอยู่เหมือนกัน เอ้าขนพังขนเหี้ยไอ้สัตว์อะไรนะตะขอ
จะขอ
<laughs> ขนอะไรวะ
พักบ้างก็ได้นะสุดสาครเหมือนกัน
กูไม่มีพลาสติกจะทำไอ้นั่นนะไอ้ขนตะขอ
<laughs> กูก็ไม่มี
โอ้ยเหี้ย
<laughs> กูก็ว่ามันไม่ขยับสักทีกูก็รออยู่นั่นแหละ
มันต้องเป็น มึงพายติดซอกอะ <coughs> ระหว่างมึงพายเรือเดี๋ยวกูหาไอ้นี่ให้สุสาครให้
จัดไป
กูต้องหาไอ้นี่มาให้ได้เลยเฮ้ย อินเสิร์ตมาให้คนดูดูให้ได้เลย เฮ้ยจัดการไอ้อ้ำกูไม่มีหอก เดี๋ยวกูเก็บใบไม้ตรงนี้ให้
เราขึ้นเกาะมาทั้งหมดกี่เกาะแล้ววะ
เราขึ้นเกาะมาแล้วทั้งหมดกี่เกาะสองเกาะ
ไม่ใช่ 3เหรอ
มีเกาะอะไรบ้างนะเกาะแก้วพิสดารเนี่ยไหม เกาะแรกเป็นเกาะแก้วพิสดารกูไม่ยอมเลิกอ่ะไอ้เหี้ยกูว่ากูต้องหาให้ได้เลยไอ้เหี้ยกระเจียวสุดสาคร <laughs> ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กูว่ามึงอ่ะมึงกับมั่วเองไอ้เหี้ยมึงอาจจะแบบ ไปดูของเพื่อนแล้วเพื่อนมันวาดอ่ะเข้าใจปะ
เออว่ะหรือว่าใช่วะ
ไล่ปีปลาในวาลี คิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้มันเป็นบทกลอนไอ้เหี้ยยิงอย่างเงี้ย
บทกลอนที่ไหนมันมีวะไอ้เหี้ย
ต้องหาที่เจอนะ มีดิมันต้องมี
ปีปลาในวาลี ใครมันเขียนไว้ตัด
ไอ้เหี้ยก็สุนทรภู่ไงไอ้สัตว์เคยเรียนไหมเนี่ยคุณสุนทรภู่ครูปานีตีปังย่าไอ้แม่ เอ้ยนี่ไงโอ้สุดสาคร เออว่ะชีวิตคนเรามันง่ายจริงเอ้ยขอขึ้น เออ โอ
ได้ไหนบ้าง
้
มีน็อตตะปูมีเหล็กมีอะไรไหม
โอ้โอ้ มี เฮ้ย
มีกี่อัน
มีอันเดียวแล้วก็มีหิน
จบเจ๊งอะ
ไอ้นั่นน่ะบานพับอ่ะอันหนึ่ง
แล้วเหล็กอะ
นี่น็อตเหล็กไม่มี เฮ้ยโอ้นี่สิ่งที่เราต้องการ
มีกี่อันละ อันนี้คืออะไร
ของสำคัญ เฮ้ยมันเป็นสูตรอาหารแบบง่ายๆที่สามารถคราฟได้ในตอนนี้นะว่าแต่มันทำยังไงล่ะไอ้เหี้ยมันต้องใช้ cooking pot โอ้ยเหี้ย
<laughs>
นี่
มึงลองพิมพ์ไปดิใน
<coughs>
Google น่ะ
เออ
ปีปลาในวาลีอะ
กูหาอยู่แต่กูเจอรูปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยรูปที่กูแบบจำมาได้10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี้ย อ๋อมันมองไม่เห็นกระเจียวไอ้เหี้ย <laughs>
กูว่าเพื่อนมึงอะวาดไอ้สัส
แต่นึก แต่นึกรูปไม่ออกไอ้เหี้ยเออแต่จำรูปได้ไอ้เหี้ยแต่ต้องไปหาดูไอ้เหี้ย
ขอเวลานอก
เฮ้ยแต่กูจำได้นะคุ้นๆว่ามันเห็นนะเออเพื่อนกูอาจจะวาดนั่นแหละ
นี่ไงทำเตาเผาได้แล้ว
ข้าไม่ชอบทราย ดีมาก
เตาเผาขาด2อันเนี่ยขาดได้ใน2อัน
นั่นแหละ
รออิฐแห้ง
ก็รอมันแห้งอะช่วยกันนั่งเป่าไหม
ทำที่อะไร
ช่วยช่วยเป่าเป่า
A few moments later.
โอ้ชิวๆเลย
นี่
เราสามารถคราฟเตาเผาเพิ่มอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเรามีแค่4 อันแล้ว
เหลือเคลียร์ปะ
มีขาด2อันอะ
อันนี้กูให้ ไม้กับพลาสติกมึงไปขยายเรือเอา
หมดละ
ไอ้เชี่ยลืมคราฟสิ่งสำคัญเลยสัส เตียง <laughs> ไม่มีเตียงนอน
เตียงใช้อะไรบ้าง
ได้ใบไม้ เยอะมาก
ใบไม้กูมีนะ ให้มันใช้ใบไม้10 อันเองนี่เลย
อืมใบไม้กูมีแค่11อันเอง
กูมี16มันก็คราฟคนละหนึ่งกูไปเลย
เออขาดไม้
แต่ตอนนี้ขาดพลาสติก
ขาดไม้ขาดพลาสติกเออ เฮ้ยได้ไอ้นี่มา
ได้อะไรมา
กัปตันเรือ
แมวนำโชคเหรอ มีชื่อไหม
ไอ้อามันเออ
สวดมนต์นะ
เดี๋ยวขอนึกชื่อแป๊บไอ้เหี้ยตั้งชื่อลูกคนแรก เฮ้ยกูได้แต่ปลาตัวเล็กว่ะไอ้เหี้ยดวงซวยชิบหายเลยสัตว์ตั้งแต่ไอ้เป็ดเวนนี่มาเนี่ยไอ้เหี้ย ชื่อว่าอับโชคไง มีหมาตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านชื่อนำโชคไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้สมควรชื่ออับโชคนะ
<laughs> เป็นที่คนตกหรือเปล่า
มันคล้องจองกันดี
แม่งวางปลาไว้ให้อย่างดีแต่แม่งไม่ยอมเอาแบบแม่งไม่ยอมใส่ฟืน
อะไร กูใส่ให้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใส่
ใส่ไอ้สัตว์
ไม่ได้ใส่
เอาไปเร็วปลาตัวเล็กๆของมึงอ่ะ กูจะกินปลาดุก
<laughs> แต่มึงว่าอับโชคไง
เพิ่งตกได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยตอนได้ชื่อลูกคนแรกอะ ว่าแล้วไอ้เหี้ยชื่อที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง จะเก็บอิฐไอ้สัส <laughs> ใช่ไหม
เออ เอาเว้ย
มันไม่มีของเลยว่ะทะเลเงียบไปหมด
มันเงียบจังวะใช่ไหม
เออใช่
ถ้างั้น ไหนๆก็เงียบๆแล้ว
จะพูดคำนั้นใช่ไหม
โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะจบ EP 1 ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้า คิดว่าแน่นอนเลยนะ part หน้ากลับมาน่าจะ ได้เลยนะไมโครเวฟกับราวตากผ้ายังติดราวตากผ้าอยู่
ต่อสัญญาณเจ้าโง่
<laughs> แล้วก็จะมีเรดาร์กับต่อสัญญาณนะครับก็ น่าจะทำให้เราแบบ ไปถึงฝั่งฝันได้ไวขึ้นก็คือเราจะเป็นเนื้อเรื่องเลยทีนี้
เฮ้ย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 
โอเคใน EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็
เอ้ ย <laughs> โอเค
สวัสดีครับ สรุปนะเว้ยหลังจากที่เราเล่นจบกันอ่ะผมก็เลยลองไปหาดูไงว่าสรุปมันเรื่องจริงเรื่องเล่นวะแล้วแบบเราก็สงสัยจริงนะแต่ว่า เฮ้ยมันมีจริงๆเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบเวอร์ขนาดที่แบบที่เลพูดออกมาแบบเห็นกระเจียวเห็นอะไรไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ